อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ยืนยันต้องการให้ยูริ เตเลมองอยู่กับทีมต่อไปยาวๆ แต่ก็ยอมรับการตัดสินใจของสโมสรต้องมาก่อน เตเลมองกำลังจะหมดสัญญากับเลสเตอร์หลังจบฤดูกาลนี้ ที่ผ่านมายังไม่มีแนวโน้มเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ ท่ามกลางความสนใจจากอาร์เซนอล หนึ่งในสโมสรที่พร้อมยื่นข้อเสนอเซ็นฟรีในช่วงกลางปีหน้า มันไม่ใช่สิ่งที่เราคิด และไม่ใช่สิ่งที่สโมสรบอกว่าเราต้องทำ เราไม่ต้องการปล่อยนักเตะที่ดีที่สุดของเรา นั่นคือเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่มีการพูดหรือบ่งบอกว่าเราต้องการเงินและปล่อยเขาย้ายทีม แต่แน่นอนสโมสรมีแง่มุมของธุรกิจที่พวกเขาจะต้องพิจารณา อาจมีการพูดคุย ยาวนานหลายครั้งเมื่อช่วงซัมเมอร์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแม้แต่คนหนุ่มที่มีสมาธิและมีความเป็นมืออาชีพอย่างยูริ เตเลมอง ก็ยังเจอผลกระทบได้ แต่เขามีสมาธิอยู่เต็มเปี่ยม เขาไม่ปล่อยให้เรื่องนั้นส่งผลกระทบกับเขา เขาเป็นมืออาชีพขั้นสูง เขามองเห็นเกมอย่างที่ผมมองเห็น ร็อดเจอร์กล่าว เจมส์ แมดดิสันกองกลางของเลสเตอร์ซิตี้ออกมาเผยสิ่งที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ถามหลังเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา เป๊ป กัวร์ดิโอลาถามเจมส์ แมดดิสันเชิงแหย่เล่นเกี่ยวกับแท็กติกของเลสเตอร์ซิตี้ในเกมที่แมนซิตี้เอาชนะ 1-0 ที่ King Power Stadium ในศึกพรีเมียร์ลีก แต่กล่าวภายหลังว่าทีมของเขามีหน้าที่ในการทำลายคู่ต่อสู้ที่ต้องการมาตั้งรับ โดยเบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์เปลี่ยนไปเล่นหลัง 5 คนเพื่อพยายามจำกัดโอกาสของแมนซิตี้ และเพิ่งจะเปิดเกมรุกก็ตอนที่ทีมตกเป็นฝ่ายตามหลังแล้วเท่านั้น หลังเกมกัวร์ดิโอลาได้เดินเข้าไปหาแมดดิสันซึ่งเป็นเพลย์เมคเกอร์ตัวสร้างสรรค์เกมตัวหลักของเลสเตอร์และได้พูดคุยอะไรกันบางอย่าง โดยกองกลางของเลสเตอร์เปิดเผยว่า เขาถามว่าทำไมเราถึงไม่เล่นเหมือนที่เราเล่นในช่วง 15 นาทีสุดท้ายให้ตลอดทั้งเกม แต่คุณก็รู้ว่ามันไม่ง่ายแบบนั้น เขาเป็นผู้จัดการทีมชั้นนำที่อยู่กับทีมชั้นนำ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากเสมอสำหรับพวกเรา ด้านกัวร์ดิโอลากล่าวว่า เขาเชื่อว่าทีมต่างๆมีสิทธิ์ใช้วิธีการไหนก็ได้ในการเล่นกับแมนซิตี้ตามที่พวกเขาต้องการ ผมเคารพเบรนแดน ร็อดเจอร์มาก เราส่งข้อความหากันและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน วิธีที่ทีมต่างๆตัดสินใจเล่น ผมไม่เคยไปตัดสินพวกเขา เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะทำลายเกมของพวกเขาเราต้องปรับตัว เลสเตอร์สามารถเล่นได้แบ็ก4ตัว หรืออย่างที่พวกเขาเล่นในเกมวันนี้ที่มีแบ็ก5ตัวและไม่มีที่ว่างเลย เราคุยกันถึงเรื่องที่ต้องอดทนถึงพื้นที่ว่างเล็กๆน้อยๆมันไม่มีที่ไป และเรารู้ว่าพวกเขาเคยทำสิ่งนี้กับเรามาก่อน และโจมตีเราในการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุก ในท้ายที่สุดเควินก็เอาชนะได้ด้วยลูกตั้งเตะ นอกเหนือจากตรงนั้น เลสเตอร์ก็ตั้งรับได้ดีมาก และการเซฟของเอเดสันจากตีเลมองก็สำคัญมาก เพราะเรารู้ว่าตีเลมองมีพรสวรรค์ด้านการยิงที่น่าทึ่ง เบรนแดน ร็อดเจอร์ถูกถามในงานแถลงข่าว หลังเกมว่าควรปล่อยเบรกมือหรือเปลี่ยนเกมให้เร็วกว่านี้หรือไม่ เมื่อเลสเตอร์ทำได้ดีขึ้นมากในเกมรุก ตั้งแต่นาทีที่ 15 แต่กุนซือเลสเตอร์ไม่เห็นด้วยกับไอเดียดังกล่าว มันไม่ใช่เลย มันไม่ใช่การปล่อยเบรกมือ แต่เป็นการจัดการเกม พวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในโลก ถ้าคุณให้พื้นที่กับเขามากเกินไป พวกเขาจะลงโทษคุณ ผมแน่ใจว่าคุณได้เห็นพวกเขามามากพอที่จะรู้ว่าพวกเขาทำอย่างนั้น และมีทีมที่ดีกว่าเรา คุณต้องใช้ตรรกะ และสามัญสำนึกเมื่อคุณเล่นกับพวกเขา เราจัดการและจำกัดพวกเขาได้ เมื่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนเกมเราก็ต้องทำอย่างนั้น และพวกเตะก็ทำได้ดีจริงๆ เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ชื่นชมฟอร์มการเล่นของลูกทีม แม้จะพ่ายให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไปอย่างหวุดหวิด 0-1 โดยร็อดเจอร์มองว่าฟรีคิกของเควิน เดอบรอยน์คือความแตกต่างสำคัญของเกมนี้ พวกเราอยู่ในเกมระดับคุณภาพของแมนเชสเตอร์ซิตี้ และวิธีแท็กติกในเกมของพวกเขา แน่นอนเราปรับแท็กติกจากปกติเล็กน้อย เพราะด้วยคุณภาพของพวกเขา และนักเตะของเราก็เล่นตามแท็กติกได้ดี ในช่วงท้ายของเกมเรามีการเปลี่ยนระบบการเล่น เพื่อให้มีความเข้มข้นในการเล่นมากขึ้น และเป็นเรื่องที่โชคร้ายที่เราไม่ได้ผลการแข่งขันอย่างที่เราต้องการ เกมนี้ตัดสินกันด้วย2จังหวะสำคัญ ฟรีคิกของเควิน เดอบรอยน์ยอดเยี่ยมมาก หากออกทางซ้ายไม่กี่นิ้ว มันคงชนเสาแล้วออกไปแล้ว และถ้าเตลมองยิงต่ำลงมาอีกไม่กี่นิ้ว บอลก็คงเข้าตะข่ายไปแล้วเช่นกัน